ทุกคนดูหมีแบบิกของผมกับหมีแบบิกของน้องคนนี้สิครับความแตกต่างของหมีแบบิก2ตัวนี้ครับนั่นก็คือมันคนละสีกันนั่นเองนะแบบิกของผมจะเป็นสีแดงครับส่วนแบบิกของน้องนะครับจะเป็นสีฟ้าครับซึ่งผมก็เลยได้ถามน้องครับว่าทำไมแบบิกเนี่ยถึงเป็นคนละสีกันได้มันมีหลายสีได้ยังไงน้องเขาก็ตอบมาว่าจริงๆเจ้าหมีแบบิกตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง5สีเลยนั่นเองนะครับผมโดยที่แบบิกของเรานะครับจะทำการสุ่มเปลี่ยนสีนะครับผมซึ่งจะอยู่ตรงมุมซ้ายของจอนะเป็นรูปสัตว์และก็รูปเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับซึ่งตัวแบบิกของเรานะครับเมื่อกดเปลี่ยนสีแล้วนะครับจะมีการขูดตัวเองครับผมแบบเช็ดเช็ดเช็ดหน่อยๆครับแล้วก็สะบัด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 แล้วตัวแบบิกก็จะทำการเปลี่ยนสีให้เราแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมการเปลี่ยนสีนะครับจะเป็นตามใจแบบิกนะนั่นก็คือการสุ่มนั่นเองเมื่อเปลี่ยนสีแล้วก็จะมายืนหน้าล็อบบี้ข้างๆเราแบบนี้ตลอดไปเลยนั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าแบบิกมีถึง5สีด้วยกันนะมีสีแดงสีฟ้านะครับแล้วก็หลากสีแบบที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับเป็นตีนสีเขียวนะแล้วก็มีสีชมพูแล้วก็ตีนสีเหลืองด้วยนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครอยากมีก็สามารถไปสุ่มได้ที่กิจกรรมโฮล่าบัดดี้ของทางตัวเกมณวันนี้เป็นต้นไปเลยนั่นเองนะครับผมยังมีเปิดให้สุ่มอยู่นะส่วนใครนะครับอยากดูคลิปการสุ่มนะครับโดยที่ไม่เปิดเองนะครับก็สามารถไปดูได้ที่ช่องของผมนะครับได้ทำการลงคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแปะไว้ให้เลยไปดูกันได้นะครับว่าเจ้าหมีแบบิกนี้เกลือแค่ไหนนะครับส่วนคลิปในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ gameplay กันดีกว่าครับว่าเวลาเจ้าหมีแบบิกเนี่ยอยู่ในเกมแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกท่านรับชม Enjoy กับคลิปกันให้สนุกนะครับผมขอบคุณมากครับ โอ้
เต็มเลยเต็มเลย ในบ้านหมดเลย
มันไม่น็อก หมดตี้ไปหนึ่งตี้แบบหวานหวาน โอ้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  มันไม่แม่นมันไม่แม่นเห็นละเห็นตัวละ มีตัวเคาะพี่มาด้วย ตัวไกลเนาะ
หลังห้องน้ำเนี้ยนะ
ใช่
เจอตรงไหนบ้าง
พลาด
ตรงที่แม่อยู่ตรงไหน
โอ้ยพลาด
อยู่บนบ้านกับพี่เนี่ย
Help!
ก็ไม่มีนี่
Thank you.
เอ้าวะ
ที่ตัวเดียวกันเลย
อยู่ตรงไหน ตัว
ชั้นหนึ่งเหรอ
อยู่มา กูซัก
ต่างเลย
รถมาลองด้วย ขับ รถมาเลย
Watch out!
ไม่มองไม่เห็น
โอ้ยพลาด
อ๋อเห็นแล้ว
Help!
นั่นนะ
นี่ไงเรา ไปดูให้แป๊บนึง กลับไปแล้ว โอ้จะตุยแล้วอ่ะโดนหัวโดนตัวเต็มไปหมดเลย ให้ตายเถอะปีเตอร์ เขายิงกันเขายิงกันเขายิงกัน
เขายิงปืน ลงกัน
ไม่ได้อันเดียวกัน
มีคนมาอีกคันนึง ตรงบ้านไกล
บ้าไอ้เพื่อนเพื่อน
Watch out!
ไม่ตรงบ้านไกล
ไม่ใช่ อืมมาเลย
เอาหนึ่ง ตายหมดตีหนึ่งเหลือนั่นสองตัว
ไปบ้านฟ้าตัวหนึ่ง
กำแพงนอกปะ
เฮ้ยไม่น็อกเลย น้องเจ็บมากเลย
เฮ้ย เหมือนตัวพี่ก็น็อกปะวะ บัม
บันได
บัม
น้องอีก
หมด กระตุกนะมันจะมีอีเวนต์อะที่จอดนะ
ไม่ได้
อืม
เจออีเวนต์
ใช่อีเวนต์
เราอยู่ข้างบนเลย
ผมรออยู่
มันบั๊กปะวะ
ไม่บักไม่บักพี่ยิงได้ข้างบนอะ
มันบั๊ก
ใช่หรอ
นี่อันนี้ไม่บั๊ก
เอ๊ นี่เบอร์4ล็อกให้ชิว
อุ้ยน้ำมันหมด
สบาย
อย่าเพิ่งยิง
น้ำมันหมด
โอ้ยเพื่อนอยู่ข้างล่าง
น็อกข้างบนอะ ข้างล่างน็อก แมวดันแมวดันพี่ล็อกให้ ฟูฝากยิงที ฟูปิดที สวยจบ โอ้ยผมพลาดเองอันนี้ มีขึ้นเนินมันเห็นพี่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 
ผมยิงกระโดดออกมา เอาเห็นแล้วนี่ ผมลงนี่ได้
น็อก
ลงนี่ไปยิงมัน ได้ละ
ตาย เอาใส่น็อกไหมสวย กี่ตัวมอไซค์อะ
น็อกหนึ่ง มีสองตัว
เดี๋ยวออม mark กันหน่อย mark หน่อย
ขึ้นเขาไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ไปน่าจะไปไกลเลยไม่แน่ใจ
น็อก
แต่นอกวงยังมีอยู่นะ
ซ้ำ
นอกวงก็เพื่อนมาร์คเมื่อกี้
โอ้
ยิงกันอ่ะ ที่ซัดได้ในตัวหนึ่ง
เปลี่ยนปะ
เอาจนฟู เชื่อไม่น็อก มี3ตัว
น็อกไปหนึ่ง
น็อกอีกหนึ่ง บ้านส้มนะ พี่หยอดระเบิดพี่หยอดระเบิด หมดเต้ เหลือตัวไกลเล็งมา ต้นไม้นี้
ใครวะ
อยู่นอกวงตัวหนึ่ง พลาด ตรงนั้นสองตัวเลยน้อง ล็อกให้หน่อยนะจะปาระเบิดระเบิด ระเบิดโซน บึ้ม น็อกหนึ่ง
ตัวในสมมติเจ็บมาก แล้วก็ตัวออกขวาไปตัวหนึง
น่าจะโดนระเบิดโซนอยู่
กลับไปแล้ว
สวยครับ
ผมไม่ได้ล็อกแล้ว
เย่
Victory belongs to us.
Victory Victory คลิปทั้งหมดของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูแล้วยังไม่อิ่มยังไม่หนำใจสามารถไปดู stream สดผมได้ที่ LFF Life for Fun Fanpage Facebook ได้เลยนะครับผมส่วนใครครับที่เป็นสาวกคลิปสั้นอยากดูคลิปแบบง่ายๆ ไม่ได้ยากจนเกินไป LFF TikTok ก็มีให้รองรับสำหรับทุกคนที่อยากจะดูคลิปสั้นนะครับผมเป็นไฮไลท์สนุกๆสามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผมส่วนใครที่ชอบเป็นแนวคลิปอยากดูไฮไลท์จาก stream สดหรือว่าเทคนิคต่างๆ แบบไม่สั้นจนเกินไป ก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube LFF Life for Fun ได้เหมือนกันนะครับในนั้นก็จะเป็นไฮไลท์แบบคลิป 10 นาที 15 นาทีเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมชอบแนวไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และไปกดติดตามกันตรงนั้นด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสิกระ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ